ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมา test พัดลม Jetflow นะฮะ ของ Cooler Master Cooler Master ก็จะมี สาม สีเลยที่ผมเอามาเนาะ เดี๋ยว ตอนแรกกะว่าจะรีวิวตัวตั้งแต่แบบเปิดกล่องเลยอะแต่ว่าตอนนี้มันกลางคืนแล้ว เอามาให้ดูไฟกันก่อนละกัน เพราะว่าแสงในห้องผมไม่พอ มัน ขนาด แค่ที่ถ่ายนี้ก็ยังมืดๆเลย อ่ะ เข้าเรื่องเลย อันนี้ไล่ไปเลยนะ ตามสี ก็จะมีสีน้ำเงินแดงแล้วก็ขาว ดูไฟกันไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาฟังเสียงพัดลมกัน ว่าเสียงมันดังแค่ไหน ผมก็ ว่ามันดังอยู่นะ เพราะว่ามันก็แรง โอเค จับกล้อง ก็ ลองดูไฟนะฮะ มันจะให้ไฟที่แบบว่า สีเท่ากันทั้งหมดเลย มันจะไม่เหมือนกับพวกไฟที่มันอยู่ตามขอบ ถ้าพวกไฟตามขอบเนี่ย มันจะ เป็นเห็นเป็นเส้นเป็นเส้น แต่อันนี้ไฟมันวิ่งจากตรงกลางยิงออก ยิงยิงออกเนี้ย กระจายออก มันเลยให้สีที่แบบว่า อ่า balance กันทั้งทั้งตัวพัดลมเลย ผมไม่แน่ใจนะว่าจะได้ยินเสียงตัวพัดลมชัดหรือเปล่า โอเค ก็อันนี้ดูกันไปก่อนคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิวแบบเปิดกล่องเลย เอาแบบว่า มีอะไรบ้างในกล่องเปิดมาเจอนู้นหรืออันนี้ใช้ยังไง อันนี้พอดีมันมืดก็เลยอ่ะไหนๆก็มืดแล้ว จัดแสงให้ดูหน่อย โอเค ส่วนใครมีคำถามอะไรก็ จดจดไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมเทสให้ดูว่าต้องการอะไรเพิ่มเติม งั้นก็แค่นี้ก่อนแล้วกัน สองนาที สบายๆ